เฮ้ยเฮ้ยดาวพุธรู้ไหมว่าทำไมคนเขาว่าฉันมีแรงดึงดูด
เอ่อฉันไม่รู้
ก็เพราะว่าฉันฮอตเกินใครยังไง <laughs>
ใช่ขำกากเลย
อ๋อเข้าใจแล้วอยากไปเล่นกับพวกนั้นเหรอ นายมีฉันทั้งคนไม่มีใครอยู่ใกล้นายเท่ากับฉันแล้ว
แหมไอระยะห่างโดยเฉลี่ยกว่าสามสิบสองล้านไมล์สำหรับฉันมันไม่เรียกว่าใกล้นะแต่แน่ละฉันคือดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้นายที่สุด
ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นฉันหมายถึงเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทเลยหรือบางทีบางทีฉันอาจจะคิดผิด
เฮ้เฮ้ไม่เราเราเราเป็นเพื่อนกันแง่ละฉันมาฉันหมายถึงนายโคตรจะคูลเลย
ที่จริงฉันฮอตต่างหากล่ะ
โอ้ <laughs> จริงด้วยมุกดวงอาทิตย์อีกมุก
โอ้โอ้เดี๋ยว
นายนายจะจามเหรอ
น่าจะน่าน่าจะเป็นโคโรนา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่านั่นติดแค่กับชาวโลกเหรอ
ไม่ ระเบิดมวลสารโคโรนา
โอ้เดี๋ยวเปลวสุริยะเล็กๆอะนะ
ชิว
อ้าโอ้โอ้ข้างในฉันเย็นโคตรจะฉันว่าฉันกำลังจะระเบิด
ขอโทษนะเพื่อนรักแต่นั่นดูอันตรายเกินไปสำหรับฉัน
ตัวนายระเบิดเป็นพันๆครั้งในแทบจะทุกๆหนึ่งวินาทีข้างๆฉันเป๊ะแล้วนายยังอ่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะฉันรู้ว่านี่คืออะไรใจเย็นทุกคนเขาไม่ได้จะระเบิด
หัวนายจะรู้ได้ไง
เพราะฉันก็เคยเป็นนายแค่อยู่ในระหว่างการแปรผันของสันฐานธรณี
แปลสันขวานอะไรนะ
มันคือการที่แกนดาวของนายทำงานแล้วเปลือกภายนอกก็เคลื่อนชนกัน ทีแรกฉันคิดว่าฉันเป็นคนเดียวนั่นเนี่ย
ถ้างั้นแปลว่าฉันสบายดีใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนบางทีมันก็เจ็บบ้างนิดหน่อย
ถ้าชาวโลกสามารถรอดจากแผ่นดินไหวและน้ำท่วมตั้งหลายครั้งได้แล้วก็นะฉันว่ามันคงไม่แย่มากหรอก
โอ้ ว้าวอุ่นใจขึ้นเยอะ
แต่ก็ผลข้างเคียงอาจจะทำให้เปลือกนอกหดตัวทำให้นายอาจจะตัวเล็กลงได้บางทีอาจจะเป็นพลูโต สองจุดศูนย์
ฮ่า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  นั่นไม่ตลกนะโลก โลก โลก
นี่เออโลก
ว่า
เออเจ๋งดีที่ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้ว
ใช่ <laughs>
เฮ้งั้นเออดาวอังคารห่วย <laughs> ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเลย อย่าให้ฉันได้เริ่มนะเขาเอาแต่บอกว่าตัวเองถูกไปซะทุกเรื่องเขาคิดว่าตัวเองเป็นใครดาวพฤหัสเหรอ
ใช่ <laughs> ถูกเลยใช่คนอื่นๆโคตรห่วยเลยยกเว้นเรา
รู้ไหมฉันคิดว่าไง <laughs> ฉันคิดว่าพวกนั้นก็แค่อิจฉาเพราะว่านายได้เป็นเพื่อนสนิทของดวงดาวเดียวที่มีสิ่งมีชีวิต
เออ
เฮ้ออะไร
นายคงจำไม่ค่อยได้ใช่ไหมล่ะ
เรื่องอะไรล่ะ
ก็ฉันเคยมีเรียกไงนะคุณสมบัติที่จะมีสิ่งมีชีวิต
นายกำลังจะเล่าอะไร
ก็เมื่อประมาณเจ็ดร้อยล้านปีก่อนฉันฉันมีสภาพอากาศดีผมมีประเทศอาศัยได้และนั่นแหละน้ำบนพื้นผิว
น้ำบนพื้นผิวเหรอ
ใช่ เมื่อก่อนพวกเราคล้ายกันมากแต่นั่นแหละมีเรื่องเกิดขึ้นแต่เฮ้ยฉันตอนนี้ฉันสบายดีใช่ไหม ใครอยากจะมีตัวน่ารำคาญอย่างชาวโลกหรือชาวดาวศุกร์กันน่ะ
โอ้อย่าขำเลยดาวศุกร์ โอ้หากากเลย
ฮะฮะ
นายชีวิตน้ำเหรอ โอ้ขอละ โอ้พวก
เฮ้ยฉันไม่
โอ้นายไม่อะไรหรอพวก
ไม่มีอะไร <laughs> ใช่ใช่ฉันแค่ <laughs> ล้อเล่นเพื่อน
โอ้ โอ้ฉันว่าแล้วโอ้โหพวก ชาวดาวศุกร์ เฮ้ยวันนี้มือนายค่อนข้างแย่งั้นเหรอเพื่อนยาก
หุบปากเลย
ว้าวโอเคได้ยินนั่นไหมดวงจันทร์ใช่เราบอกให้นายหุบปาก เฮ้ยทำไมวันนี้ทุกคนหยาบคายกับฉันจังเลย
เราเนี่ยได้หยาบคายโลกนายเพิ่งจะด่าดวงจันทร์ของดาวเสาร์ไปนะไม่สิดวงจันทร์ทุกดวงเลย
ฉันพูดว่าไงบ้างว่าดวงจันทร์หัดเจียมตัวเอาไว้ฉันน่ะเออใช่มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะแต่ที่ฉันจะสื่อคือ
คือนายคิดว่าตัวเองดีกว่าดวงจันทร์ทุกดวงไม่สิดาวเคราะห์ทุกดวงเลยไม่ใช่หรือไงอะ
ก็ฉันมีสิ่งมีชีวิตไม่ใช่เหรอ
เอาจริงดิโลก
เอาอีกแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะที่นายต้องพูดก็แค่ไม่มันยากมากหรือไง
นายเป็นแบบนี้ตลอดเลยนายมันแย่กว่าดาวศุกร์ซะอีกรู้ตัวไหม พวกฉันฉันช่วยไม่ได้ดิที่ตัวเองพิเศษ
โลกการมีสิ่งมีชีวิตไม่ได้แปลว่านายพิเศษไปกว่าใคร
โอ้งั้นไหนบอกมาสิ
ถ้านายคูณอัตราการก่อตัวดาวฤกษ์หรือเศษส่วนของดาวฤกษ์ที่อาจมีดาวเคราะห์และคูณด้วยจำนวนดาวเคราะห์ที่สามารถดำรงชีวิตได้และคูณด้วยอายุเฉลี่ยของดาวเคราะห์เราก็จะได้เอ่อดาวพฤหัส
ก็จะมีดาวอย่างน้อย หนึ่งจุดสี่ พันล้านดวงที่มีคุณสมบัติเหมือนนายใน galaxy ของเรา
แต่ฉัน ฉันพยายามมากเลยฉันใส่ใจเต็มที่เพื่อที่จะจะจะเป็นบ้านที่ดีให้กับพวกชาวโลกอะ แล้วฉันยังไม่พิเศษพอเหรอ
จักรวาลนั้นกว้างใหญ่ ทุกๆอย่างมันต้องมีชิ้นที่สองเสมอแหละเสียใจด้วย
รู้ไหมอะไรทำให้นายพิเศษได้นายแค่ต้องเลิกทำตัวหยิ่งยโสแล้วไปขอโทษไททันซะ
แล้วถ้าฉันไม่ล่ะ
งั้นก็เชิญนายเล่นโซลิแทร์เลย
โอ้ฉันฉันเข้าใจแล้วอ้าย
นายเห็นโลกบ้างไหมฉันไม่ได้ยินชาวโลกบ่นเรื่องฉันมาสักพักแล้วเนี่ย
แล้วฉันจะไปรู้ได้ไง
แต่นายเป็นเพื่อนบ้านเขาไม่ใช่เหรอ
ฮะนายก็ด้วย
ก็ฉันเออ เฮ้ยดูนั่นสิ
นั่นอะไร มันเป็นบ้าอะไรของมันเนี่ย
คราวก่อนที่ฉันเห็นเขาเอาแต่เครียดเรื่องที่ดวงอาทิตย์จะกลายเป็นดาวยักษ์แดงน่ะบางทีเราควรให้เขาอยู่คนเดียวบ้างจะได้ให้เขาเยียวยาจิตใจไง
เฮ้ยโลกเดี๋ยวแกบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย
ฉันพยายามจะช่วยพวกเราทุกคนนายช่วยหุบปากได้ไหม
เย็นก่อนเกิดอะไรขึ้นเหรอโลก
ก็ได้ก็ได้ฉันกำลังรวบรวมฝุ่นอวกาศไฮโดรเจนและแก๊สอื่นๆฉันพยายามจะสร้างดวงอาทิตย์ดวงใหม่เราจะได้โคจรรอบมันแทนบางทีมันอาจจะไม่บ้าแล้วก็
โลก แม้ว่าฉันจะยังพูดชัดไม่พอว่าแกโง่มากแค่ไหน
ใช่ใช่ฉันรู้ความคิดของฉันมันแย่ละ
ไม่โลก นี่เป็นความคิดที่โคตรจะแย่เลยล่ะ
แกรู้หรือเปล่าว่าดาวฤกษ์เกิดมายังไงดวงอาทิตย์เกิดจากฝุ่นเหมือนกับเราด้วยแรงโน้มถ่วงที่เข้มข้นแล้วถ้าแกทำอีกรอบมันจะเกิดระบบที่มีดาวเคราะห์และวงโคจรใหม่แล้วเราทุกคนจะถูกทำลาย
เสียใจด้วยโลก แต่เขาพูดถูก
อ๋อแล้วแล้วเราต้องติดอยู่กับดวงอาทิตย์งั้นเหรอ
ใช่ เขาไม่เหมือนกับพวกเราเขาเป็นดาวเคราะห์ดวงยักษ์ที่เกิดจากของแบบเดียวกันที่ใช้สร้างดวงอาทิตย์แถมยังมีแรงดึงดูดมหาศาลรอบๆตัวเขาอีกด้วย
ไงพวกคุยอะไรกันอยู่เหรอ
ว่าไงคนตัวเล็กนายมาจากโลกใช่ไหมอะ
โอ้พระเจ้าโอเคตั้งสติไว้ให้ดี เออเออใช่ใช่ฉันมาจากโลก
แจ๋วฉันก็เหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะทำเหมือนกับว่าฉันไม่มีตัวตนก็เถอะนะ
เออบบบบบบบางทีเขาคงไม่รู้ว่านายสำคัญแค่ไหน
นายรู้อะไรไหมฉันฉันฉันว่านายพูดถูกฉันว่าฉันไปโคจรรอบด้านตรงอื่นให้เขาได้เห็นขอบใจนะชาวโลกได้ยินไหมโลกฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยวฉันเพิ่งทำโลกแตก
ไงดวงจันทร์ของโลก
ไงดาวอังคารฉันโคจรรอบนายสักพักได้ไหม
จะได้ถ้าโลกไม่ว่าอะไรนะ
เชื่อฉันสิเขาไม่แคร์หรอก
ถ้างั้นก็ไปอยู่ตรงที่โฟบอสกับดีมอสโคจรได้เลยนะ
พวกนายเป็นอุกกาบาตไม่ใช่เหรอ
ไม่ เราเป็นดวงจันทร์ ฉันชื่อโฟบอส
และฉันดีมอส นายช่วยทำให้เราเป็นแบบนายได้ไหม
เอ่อ ได้สิยังไงอะ
ทำไมนายไม่ลองพุ่งชนดาวอังคารดูล่ะ แล้วเราจะได้ใช้หินอวกาศมาเพื่อตัวใหญ่ขึ้น
ใช่ ใหญ่ขึ้น
โอเคพวกดวงจันทร์ของดาวอังคารโคตรจะแปลกเลยโอ้ ดวงจันทร์นายไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยถ้าเสียการทรงตัวแล้วน้ำในตัวก็ซัดกันไปมั่วหมดเลยอะกลับมาโคจรเดี๋ยวนี้เลย ฉันว่าเขาได้เรียนรู้แล้วล่ะฮะหา
เฮ้ยอยากจะพุ่งชนโลกไหมล่ะ
ไปเลยนะ
นายจะไล่ฉันไปไหนไม่ได้ฉันอยู่นี่เสมอฉันคือด้านมืดของดวงจันทร์
ฮะไม่สมเหตุสมผลเลย
มันคือเรื่องจริงพวก
นายคิดว่ามีอีกด้านหนึ่งของฉันที่อยู่ในความมืดตลอดเวลาอย่างนั้นเหรอเรื่องแบบนั้นไม่มีจริงหรอก
ใช่เรื่องจริงตั้งหาก
ได้ไงอ่ะ
เพราะเรามีไทดัลล็อก
นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำนั้นมันแปลว่าอะไร
มันแปลว่าพวกเราหันหน้าด้านเดียวอยู่เสมอ
ด้านเดียวของอะไรนะ
เออ โลกไง
หรือก็คือถ้าโลกหันหน้าตรงเข้าหาดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของแสงและระบบสุริยะงั้นก็แน่นอนว่าเรามีด้านมืดแต่ว่าเราหันหน้าตรงเข้าหาโลกซึ่งโคจรรอบดวงอาทิตย์และเราก็โคจรรอบโลกอีกทีหนึ่งดังนั้นด้านมืดของดวงจันทร์เนี่ยก็เป็นแค่เรื่องงี่เง่าไร้สาระที่พวกชาวโลกบ้าบอคิดกันไปเอง
แล้วทำไมพวกเขาเรียกฉันแบบนั้น ฉันเป็นอะไร
เอ อคืออีกด้านหนึ่งของฉันที่ไม่เคยได้มองเห็นโลกเลยนายได้แค่มองเข้าไปในความมืดที่ไร้สิ้นสุดของอวกาศ
อ่าฮะ งั้นสรุปได้ว่าฉันคือด้านมืดของดวงจันทร์
รู้อะไรไหมมันแน่อยู่แล้ว
โอ้ยจ้าทำไมพวกชาวโลกถึงยึดติดกับการทำให้ฉันเป็นบ้านหลังใหม่กันนักหนาฮะ
เอ่อ เราไม่พูดเรื่องนี้กันได้ไหม
พวกนายไม่เคยยอมคุยเรื่องนี้เลยสักครั้งนะ
ก็ได้พวก นายเอาจริงใช่ไหม ชาวโลกของฉันอยากเปลี่ยนนายเป็นบ้าน
มันหมายความว่ายังไงเหรอ
พวกนั้นบางคนคิดว่าดาวอังคารคืออนาคต เรามีอะไรคล้ายๆกัน แรงโน้มถ่วงน้ำในรูปแบบอื่นและชั้นบรรยากาศ ถึงแม้พวกเขาจะหายใจไม่ได้ด้วยซ้ำ
ฮ่าอ๋อฉันเก็ตละพวกเขาออกจะน่ารำคาญนิดหน่อยแต่ว่าถ้าฉันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คงไม่ว่ากันละนะ
ถ้านายดีที่สุดจริงหนุ่มนักบินตรงนั้นคงไม่ต้องไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบปิดเพื่ออยู่บนตัวนายหรอก อุณหภูมิก็หนาวเย็นอากาศเป็นพิษ ตัวนายไม่เอื้ออำนวยต่อการเลี้ยงสัตว์หรือปลูกพืช พวกนั้นคิดจะเปลี่ยนพื้นผิวนายด้วยซ้ำแต่ใช่ มันคงไม่เกิดเร็วๆนี้แน่
ฉันไม่เข้าใจอ่ะพวกเขาไม่อยู่บนนายต่อละถ้าอย่างนั้น
ฮ่าย
คงเพราะการฝันถึงนายมันคงจะง่ายกว่าการแก้ไขสิ่งที่พวกเขาทำกับฉัน
อ่าจริงด้วยนี่พวกฉันขอโทษนะเข้าใจเลยเอ่มนายอยากจะเล่นไพ่ต่อไหมฉันไม่รู้สิพวกเขาเป็นแบบนี้มาตลอดจะเปลี่ยนไปได้ยังไงล่ะ
แต่นายบอกเองนี่ดาวพฤหัสตัวใหญ่มากเขาเกิดจากองค์ประกอบที่คล้ายกับดวงอาทิตย์ด้วยแถมมีแรงดึงดูดสูงเขาอาจจะกลายเป็นดาวฤกษ์
ใช่แต่เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วจะเปลี่ยนไปได้ยังไงล่ะ
เขาตัวใหญ่กว่าดาวฤกษ์บางดวงใน galaxy นี้ด้วยซ้ำแล้วดวงอาทิตย์ก็โผล่มาพร้อมกับแรงดึงดูดดึงเรามา
แล้วจะให้เราทำไงฮะถ้าเขาเริ่มเปลี่ยนสภาพขึ้นมา
งั้นเราก็ต้องจัดการเขา
ดาวศุกร์เขาเป็นดาวเคราะห์นะ
ฟังนะฉันไม่ได้บอกว่ามันจะง่ายแต่เราต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำ
พวกเอิมเรามาคุยกันเบาหน่อยดีไหม
แม้ฉันไม่เคยทำลายดาวเคราะห์มาก่อนไม่อยากรู้ว่านายถนัดด้วยนะเนี่ยคือรู้นะว่านายกลัวแต่ว่า
เหมือนว่านายไม่เข้าใจนะเพราะงั้นนายต้องเข้าใจว่าเราจะ
เราจะทำอะไรเหรอ
โอ้ดาวพฤหัสเราเพิ่งจะเอ่อ
ใช่ ฉันเข้าใจแล้ว ฟังนะพวกจู่ๆฉันจะกลายเป็นดวงอาทิตย์เลยไม่ได้ ใช่ องค์ประกอบเราเหมือนกัน แต่เพราะเราก็เหมือนกันหมด เราเป็นของเหลือจากการที่ดวงอาทิตย์ถือกำเนิด
ใช่แต่
ไม่มีแต่ ฉันอาจจะดูเหมือนดวงอาทิตย์มากกว่าพวกนาย แต่เพราะว่ามันเป็นกรณีพิเศษ เมื่อฝุ่นผงโมเลกุลถูกบีบเข้าหากัน แต่มันจะไม่เกิดกับเราอีกแล้ว นอกจากว่านายจะเจอของพวกนั้นแถวนี้
ฉันขอโทษทีพวกเราก็แค่กลัวว่าวันหนึ่งนายจะทำลายพวกเราทุกคนได้เลยอ่ะฉันจะเชื่อว่าเรากลับไปกังวลแค่เรื่องดวงอาทิตย์กันดีกว่าเนอะ
เฮ้ยยูเรนัส นายรู้ไหมว่าเนปจูนหายไปไหน
เอ่อทำไมล่ะ
ก็ตั้งแต่เขากลับมาสีน้ำเงินสวยสดขึ้นมากเลย ฉันก็เลยอยากรู้วิธีการดูแลชั้นบรรยากาศของเขา
ก็สมเหตุสมผลดี คือเมื่อกี้เนปจูนเขาก็อยู่นี่แหละแต่จู่ๆเขาก็หายไปเฉยเลยแถมเขายังทำตัวแปลกๆด้วยรู้ไหมฉันคิดว่าเขาเพี้ยนไปแล้ว
อืม นายพอจะรู้ไหมว่าเขาจะไปไหน
สักที่ระหว่างฉันกับพลูโตที่หายไปเหมือนกัน
อืม งั้นนายว่าเราออกไปหาพวกเขาด้วยกันดีไหม ออกผจญภัยแค่นายกับฉัน
เออฉันใช้เวลาตั้งแปดสิบสี่ปีเพื่อโคจรรอบดวงอาทิตย์ฉันไปก็คงจะถ่วงนายเชิญนายเลยพวก
ฉันใช้เวลา ยี่สิบเก้า ปีแต่ เราเป็นดาวมีชีวิต เราจะทำอะไรก็ได้ตามใจก็แบบอย่างเช่นออกจากวงโคจร
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยพวกเดี๋ยวพี่ทิศก็ได้ยินนายหรอก
ฉันว่าต่อให้เขารู้แล้วเขาจะทำอะไรพวกเราได้ล่ะยิงเปลวสุริยะใส่เหรอ
นายก็รู้ว่าฉันคือยักษ์น้ำแข็งใช่ไหม
ไม่เอานะมันต้องสนุกแน่นอนฉันไม่เคยได้ใช้เวลาร่วมกันเลย
นายอยากใช้เวลากับฉัน
แน่นอน
โอ้ เอิมเออเจ๋งใช่เราไปประจนภัยกันฮะให้ไกลแล้วก็เที่ยว
อย่าออกจากวงโคจรเด็ดขาด
ฮะโอ้โอ้
โอเค วิ่ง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 
โอ้ไม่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 
ทำอะไรอยู่เหรอ
ไม่นี่ไปหาอะไรทำเถอะเนปจูนเฮ้ย
โอ้ยโทษที เออเอ้าอี
เฮ้ย
เอ้านั่นกลิ่นนายเหรอ
เบาหน่อย
นายน่าจะเป็นดาวที่เหม็นที่สุดในทางช้างเผือกเลยละขอบอกแบบนี้ต้องได้รางวัลแบบบันทึก
เฮ้ย เนปจูนหุบปากทีขอละ
เฮ้ยไม่ต้องอายไปเป็นที่หนึ่งในบางเรื่องเท่จะตาย
ฉันไม่อยากเป็นดาวเคราะห์ที่เหม็นที่สุดนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะชื่อฉันคือยูเรนัสไงแล้วก็มีบางคนอ่านมันผิดเป็นอย่างอื่นด้วยเพราะงั้น นายคงเห็นนะว่าพวกเขาล้อฉันยังไง
ไม่เห็นมีอะไรน่าตลกเกี่ยวกับยูเอนัสเลยอ่ะ
เนปจูนแค่ช่างเรื่องนี้เถอะโอเคนะ
ฉันค่อนข้างขี้ลืมเพราะงั้นสบายใจได้แต่อย่างน้อยบอกทีทำไมนายตัวเหม็นจังเลยอ่ะนะ
ก็ได้เพราะ ชั้นบรรยากาศของฉันสร้างจากไฮโดรเจนซัลไฟด์
งี้นี่เองงี้นี่เองมันคืออะไรอ่ะ
มันคือสารเคมีที่เหม็นที่สุดทั้งทั้งจักรวาลเลย
อ๋อ ดีที่ไม่มีใครอยู่ใกล้นายเท่าฉันจนได้กลิ่นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อย่าบอกใครล่ะโอเค
ไม่ต้องกังวลเลยเจ้าเพื่อนเกลอฉันไม่บอกใครหรอก
บอกอะไรเราเหรอ
ว่ายูเอนัสเหม็นน่ะ เฮ้ยเป็นอะไรไปเรื่องนี้สนุกจะตายนะ ไงยูเรนัสฉันกลับมาแล้ว
เนปจูนเหรอโอ้ว้าวนายมาแล้วฉันนึกว่านายโคจรหลุดระบบสุริยะไปแล้ว
โอ้นายก็รู้มันเป็นไงคุณญาติ
ฮะ ฉันไม่รู้ว่า เดี๋ยวเมื่อกี้นายเรียกฉันว่าญาติเหรอ
ใช่ เราเป็นญาติกัน ดาวน้ำแข็งยักษ์หนึ่งเดียวในระบบสุริยะ
แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราเป็นญาติกัน เราไม่เหมือนกันเลย
ไม่เอาน่าดูเราสิ ขนาดเราเกือบเท่ากันสสารตั้งต้นก็เหมือนกัน แถมอุณหภูมิก็ใกล้กันด้วยนะ
แต่หน้าตาเราไม่เหมือนกัน ตัวนายมีสีน้ำเงิน แล้วฉันน้ำเงินสว่าง
นายไม่ได้สว่างกว่า นายแค่สีซีดกว่า เพราะฉันไม่มีน้ำแข็งแล้วก็ของลอยได้มาเจือจางสี ชั้นบรรยากาศฉันก็ทำงานอย่างเต็มที่ เหมือนความคิดฉันเปียบเลย
เออโอเค ที่นายพูดก็ถูก แต่ถ้างั้น แล้วทำไมนาย
แล้วทำไมฉัน
รู้ไหมลืมลืมไปเถอะ เพราะงั้นถ้ามีแค่เรานายเรียกฉันญาติได้ หรืออะไรก็ได้ แต่ยังไงก็ตาม ดีใจที่นายกลับมานะเนปจูน โอ้
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร